สวัสดีครับ เป้วิศวะกระบะมือสองนะครับหรือเป้รถรถกระบะเกรดเอนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับบอกเลยว่าสภาพแบบนี้นะครับหายากมากไมล์น้อยๆไมล์ไม่ถึง ห้าหมื่น โลนะครับหายากมากตัวท็อปด้วยสี่ประตูอีกได้เกียร์ออโต้อีกนะครับราคาถูกราคาดีนะครับแบบนี้บอกเลยว่ารีบจับรีบจองรีบทักรีบโทรหาเป้เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดรีบติดต่อมาด่วนๆเลยเพราะว่าคันนี้รถบ้านสภาพป้ายแดงนะครับออกใหม่แปดเก้าแสนไม่ต้องครับวันนี้เอาไปแค่นะครับสี่แสนกว่าบาทเท่านั้นและผ่อนประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองนะครับดอกเบี้ยเป้ก็บอกเลยว่าเป้เป็นเต็นท์หรือบริษัทเกรด A นะครับได้ได้สกอร์เนี่ยเรียกว่าเกรด A นะครับรถเกรด A ด้วยนะครับได้เยอะจัดสูงสุดนะครับดอกเบี้ยถูกสุดและก็บอกเลยว่าจะไฟแนนซ์ผ่านง่ายสุดนะครับแต่ต้องไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับใครสนใจกระบะสี่ประตูคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับรถเพิ่งเข้ามาคันนี้เป็นสี่ประตูสีเทานะครับสีเทาคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเครื่องเรนเดอร์เกียร์ออโต้นะครับจากว่าเกียร์ออโต้ออปชั่นโคตรคุ้มนะครับเดี๋ยวเป้พาไปดูนะอ่ะมาดูกันนะครับตัวนี้ ผ่อนประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง แปดพัน นะครับ อันนี้จะเป็นตัวรถกระบะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับมีเทอร์โบช่วย boost ด้วยนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มมากๆนะครับ ดูให้จบนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดมาดูกันต่อนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเพราะนี่คือตัวท็อปนะครับมีไฟ daytime เวลาสตาร์ทให้ไฟตัดหมอกนะครับมีให้ครบเครื่องเลยเวลา กลางค่ำกลางคืนเนี่ยมองไม่เห็นเปิดไฟตัดหมอกได้เลยนะครับ และตัวกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมสองชั้นนะครับ ส่วนตัวแม็กนะครับจะได้เป็นแม็กอลลอยนะครับแม็กอลลอยขอบสิบแปดนะครับรถเนี่ยบอกเลยว่ากริบมากนะครับยางเดตันนะครับรถสภาพบอกเลยว่าโคตรคุ้มใครได้ไปบอกเลยว่าเหมือนได้ของขวัญปีใหม่เลยนะครับ และคันนี้ผมบอกนะว่าแม็กขอบสิบแปดแม็กเนี่ยแม็กเดิมโรงงานสภาพคือไม่เคยขึ้นฟุตบาทเลยสวยกริบเลยนะครับสภาพสวยมากยางปียี่สิบเอ็ดนะครับยางปียี่สิบเอ็ดนะครับก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ปีสิบแปดนะ เช็คระยะตลอดนะครับสภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับ อ่ะปิดประตูหน่อยนะครับกระจกมองข้างได้เป็นโครเมียมปรับไฟฟ้าสี่ทางกระจกหน้าติดฟิล์มมาพร้อมนะครับนี่ติดฟิล์มมาพร้อมนะครับติดฟิล์มรอบคันภาษีพรบเป้ต่อให้ให้แล้วในระบบเรียบร้อยนะครับลูกค้าบอกเลยว่าเป้ต่อให้ฟรีแล้วนะครับต่อให้ฟรีนะครับสนใจทักมาเลยนะครับขายรถสวยแบบนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับบันไดข้างบันไดเหยียบจะได้เป็นตัวสีนะครับสีบอลตัดกับสีดำนะครับและดูโครงสร้างนะ มีระบบป้องกันการโจรกรรมการขโมยมาให้ไม่พอนะครับนี่ เสาโครงสร้างโครงสร้างหลักเดิมๆไม่แกะไม่ขายเดิมๆเดิมๆนะครับเดิมๆทั้งหมดเลยดูครับสีเดิมทั้งหมดด้วยนะครับโครงสร้างเดิมๆไม่เสียรูปนะครับโครงสร้างเดิมไม่เสียรูปนะครับเบาะเนี่ยอย่าล้างสปาให้นะอย่าฟอกให้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับคู่มือคู่มืออยู่ครบนี่ช่อง cool box มีให้แบบนี้นะครับแอร์แบ็กก็มีครบซ้ายขวานะครับโคตรคุ้มที่วางแก้วน้ำกาแฟก็มีให้ครบเช่นกันนะครับสนใจติดต่อหาเป้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เเก้าสี่แปดสี่แปด นะครับ เสา C สภาพเดิมนะครับนี่เสา C สภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังยกได้หกสิบ สี่สิบนะครับยกได้หกสิบ สี่สิบแบบนี้เลยนะครับอ่ารถบ้านนะครับตัวถังโครงสร้างสภาพเดิมนะครับนี่รถยังไม่ล้างนะให้เห็นสภาพดิบยังไม่ล้างนะครับบอกก่อนเลยตัวถังเดิมเจาะลึกทุกจุดนะครับให้ดูเลยว่ารถเดิมจริงๆนะครับจุดยึดคาซีต่างๆมีลูกเล็กแดงๆนั่งด้านหลังได้สบายนะครับดูนะครับมีลูกเม็ดอาร์สปอตเดิมๆชัดๆแบบนี้นะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ด้านหลังนะครับตัวไฟเบรกไฟถอยต่างๆเนี่ยสภาพเดิมกริบสวยเนียนเลยนะครับ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี ไฟถอยไฟไฟเลี้ยวกับไฟถอยจะเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนนะครับกระจกท้ายมีให้ครบๆนะครับเป็นตัวสเตนเลสอลูมิเนียมแบบนี้นะครับแล้วก็ดูแม็กไลเนอร์นะสภาพกริบเลยไม่ค่อยได้บรรทุกเลยดูก็รู้แล้วนะครับไม่ค่อยได้บรรทุกแบบนี้เลยนะครับถึงสภาพใหม่มากนะครับเม็ดอาร์คสปอตโครงสร้างเดิมๆชัดๆเดิมๆชัดๆนะครับนี่เดิมเดิมนะครับชัดๆเลยนะครับ ได้ไปบอกเลยยังไงก็คุ้มนะครับกล้องหลังมีมาให้ครบๆนะครับนี่กล้องหลังแท้ๆเลยของโรงงานนะครับมีให้ครบเครื่องเลยใครสนใจติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับช่วงล่างหนึบๆแน่นๆนะครับนี่ช่วงล่างเดิมๆนะครับลูกลูกหมากเดิมโช้คซับอยู่ครบครบนี่ครับนี่คือ D-Max นะครับสวยน่าใช้ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ จุดต่อไปที่ควรดูนะครับนี่โครงสร้างสภาพเดิมนะครับนี่โครงสร้างสภาพเดิมด้านหลังนะครับเนี่ยตรงนี้นะ เป็นเบาะหนังที่นั่งแล้วนุ่มสบายมากนะครับมีลูกนั่งด้านด้านอ่าเรียกว่านั่งด้านหลังได้เลยนะครับ โครงสร้างสวยเดิมนะครับอ่ะแล้วดูนะนี่สีทั้งหมดเท่ากันหมดเลยนะครับสีเท่ากันหมดเสาอากาศเป็นแบบ shark fin ด้วยนะครับเป็นแบบ shark fin นะอ่ะ และดูนี่ครับนี่ประตูประตูสภาพเดิมเลยนะครับนี่เดิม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  สภาพเดิมนะครับน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขขอบประตูเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีชนนะครับล็อกชิวมีให้ครบนะครับ smart entry มีให้พร้อมๆนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มี smart entry ให้แล้วนะครับโคตรคุ้มเลยนะครับอ่าคราวนี้เปิดดูอะไรนะครับนี่ให้ดูจุดจุดนี้เลย โครงสร้างเสาบีสภาพเดิมเห็นไหมครับนี่หัวนงน็อตต่างๆเดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่คือเดิมโรงงานแท้ๆเจ้าของเก่าดูแลสามดีมากเพราะไมล์แค่สี่หมื่นโลนะครับไมล์แค่สี่หมื่นนะครับไมล์น้อยมากนะครับย้ำว่าไมล์น้อยเลยนะครับอ่า เบาะหนาเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าหกทิศทาง กระจกพับไฟฟ้านะครับ ไฟจมูกไฟไฟตรงไฟหน้ามีให้ครบๆแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยโคตรคุ้มนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ผ่อน เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะครับและเข้าศูนย์มานะครับตลอดเลยนะครับที่เข้าศูนย์ที่ สี่หมื่น โลนะครับแล้วดูเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันกรองอากาศน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์เปลี่ยนหมดเลยน้ำหม้อน้ำน้ำมัน power เปลี่ยนมาโคตรครบเรียกว่าครบเลยครบเลย ครบเครื่องเลยนะครับอ่าสตาร์ทให้ดูเลยนะครับนี่สตาร์ทแล้วนะ อ่าจอก็เป็นตัวพื้นแดงดำเนาะไมล์แค่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย เห็นไหมครับไมล์น้อยมากนะครับได้ไปบอกเลยครับผู้ชมกระบะนะครับไมล์น้อยแบบนี้หายากนะครับ รีบจับรีบจองรีบทักโทรหาเป้ด่วนๆนะครับ อ่ะ จอเนี่ยมีให้อยู่แล้วเป็นสิบนิ้วแบบนี้แล้วก็มีเกียร์ถอยให้นะครับอ่ะเกียร์ถอยมีนะครับบอกแนวระยะให้ครบๆเลยนะครับ ใครมือใหม่นะครับนี่ พาฟงพาแฟนขับนะคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับมีกล้องให้ครบๆนะครับมีกล้องให้ครบแบบนี้เลยครบเครื่องนะครับ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ซี ดี ได้หมด Air Auto นะครับ Air Auto เกียร์ออโต้โหมด Eco โหมด Power เรียกว่ามันจะเป็นโหมดปกติจะเป็น Eco อยู่แล้วนะครับนี่ ตัวนี้นะครับมีเกียร์ D ตกมาเป็นเกียร์ manual นะครับขึ้นเขาลงเขาสบายนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าใครสนใจติดต่อหาเป้ได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดกุญแจมีให้ครบๆแบบนี้นะครับอย่างสวยนะครับเบรกมือ manual นะครับแล้วดูนะกล่องช่องเก็บของก็มีให้ครบๆนะครับ เอกสารก็อยู่ครบ อ่าไปดูห้องเครื่องกันเป็นยังไงไปดูนะครับมามาดูห้องเครื่องกันนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมกริบๆเนียนๆนะครับไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับเปิดฝากระโปรงให้ดูเลย อ่าแล้วจุดสุดท้ายนะครับนี่จุดนี้ที่ควรดูนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับนี่สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ อยู่ครบๆขอบฝากระโปรงเดิมเห็นไหมครับไม่หย่อนคล้อยไม่แตกไม่อ้าไม่คดไม่เคี้ยวนี่คือฝาเดิมแท้นะครับฝาเดิมแท้นะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับแก้มต่างๆก็เดิมเห็นไหมครับนี่เดิมๆไม่มีเปลี่ยนไม่มีชนนะครับนี่คือจุดลับที่ควรดูนะครับการดูรถมือสองการซื้อรถมือสองต้องดูแบบนี้นะครับไม่ดูแบบนี้ห้ามซื้อเด็ดขาดนะครับ เอ บี เอส สี่ล้ออยู่ครบเทอร์โบหนึ่งลูกช่วย boost นะครับตัวนี้ทำให้อัตราเร่งเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าดีมากนะครับเวลาขับกลางขับขับไปไกลทางไกลสบายเลยเพราะมันไหลปลายนะครับ D-Max นะ โครงสร้างสภาพเดิมของน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับแผ่นเพจครบๆตึงๆแบบนี้นะครับหัวน็อตเดิมสภาพเดิมนี่ครับเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ได้สเปคนี้สภาพนี้โคตรคุ้มนะครับผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดพันแปดร้อย นะครับและถ้าใครอยากซื้อสดจัดได้ไหมได้นะครับซื้อสดโทรมาหาเป้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ กระบะคันนี้สี่ประตูเกียร์ออโต้สูงตัวเครื่องแรนเดอร์นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับตัว Z ตัวท็อป ตัวนี้ไมล์แค่ สี่หมื่น โลนะครับไมล์น้อยสภาพกริบแบบนี้ไม่อยากให้พลาดจริงใครสนใจรีบติดต่อมานะครับไม่งั้นบอกเลยว่าไปแน่นอนนะครับเพราะแย่งกันขายเซลล์สี่สิบกว่าคนแย่งกันขายกระบะแค่คันเดียวนะครับไม่งั้นพลาดแน่นอนโคตรสวยสภาพนางฟ้าใหม่แค่ สี่หมื่น สำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมโทรมานะครับเป้ทำสัญญาได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่ามีแค่คันเดียวรถมือสองสภาพแบบนี้ดังนั้นนะครับใครสนใจรีบโทรมาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ